สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับช่องเดีย Dearkiko อีกแล้วนะคะ วันนี้เดียก็จะมาเออเปิดกลุ่มลิปสติกสิบแท่งสิบสีที่เดียชอบนะคะ นี่ทุกคน ทาดา ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นสีแบบ ที่คล้ายๆกันนิดนึงอะนะ เพราะว่าเราก็ชอบโทนสีแบบนี้เราก็ชอบวนอยู่อย่างนั้นอะนะ ก็อันวันนี้จะแบ่งให้เป็นเป็นเป็นสามโทนสีนะคะ ก็คือจะเป็นสีแดง สีออกโทนส้ม แล้วก็ สีออกโทนชมพู แต่ส่วนใหญ่อะลิปที่มีจะออกไปทางโทนแดงก่ำแทงแดงอะไรเงี้ยที่เราชอบมากกว่า ก็อยากรู้ว่ามีสีอะไรกันบ้างก็ไปดูกันเลย เนี่ย ตัวแรกที่จะมาพูดถึงเลยนะคะ ก็คือจะเป็น gloss ของ Fenty Beauty ตัวนี้ คือเราอะชอบใช้มันทา top up ลิปสติกตัวอื่น มันไม่ได้มีสีมากด้วยความที่มันเป็น gloss นะ swatch มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนชมพูอ่อนๆ ให้ความเงาเงา มีเพชรวิ้งวิ้งนิดนึง อะไรอย่างเงี้ย ลองทาที่ปากดู เนี่ยมันก็ทำให้ปากดูฉ่ำดูเงา ขึ้นมานิดหน่อยนี่แบบเนี้ย คือถ้าใคร เหมือนปากคล้ำอ่ะ ก็ทาตัวนี้ก็คือมันก็เหมือนไม่ได้ทาอะไรอ่ะ มันแค่เพิ่มความเงาให้เฉยๆลงประมาณนั้นอ่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้คือสีแรก แท่งต่อมานะคะ ก็จะเป็นของแบรนด์โรมาน อันนี้เป็นของแบรนด์เกาหลีนะ อันนี้จะเป็นสีแบบออกชมพูม่วงๆแบบสดใสมาก อันนี้สดใสเลย อันนี้จะเป็นเนื้อ คือรู้สึกมันจะเป็นเนื้อ velvet นะ velvet tint เออนี่มันเขียนอยู่ว่า velvet tint สีมันก็จะเป็นประมาณนี้ เนี่ย ชมพูมาก เข้มๆนิดนึงแบบสดใสสุดๆอะ ทาที่ปาก เนี่ยทุกคนดูความสดใสดิ แบบชมพูมากๆ อันนี้มันจะแบบออกชมพูม่วงๆนิดๆนะ เนี่ยได้ประมาณนี้ เราจะชอบทาวันที่แบบเราแต่งตัวสีชมพูหรือว่า หรือว่าเสื้อสีขาวแล้วอยากให้แบบเหมือนปากเด่นขึ้นมา หน้าดูไม่มีอะไรปากอยากให้ปากดูเด่นขึ้นมาหน่อยก็จะทาลิปอันเนี้ยทั่วปากเลย แล้วว่ามันน่ารักดีแล้วก็ทำให้ทำให้เราดูสดใสขึ้นมาโดยที่แบบไม่ต้องทำอะไรมากอะเออ อันนี้คืออันที่สองเนาะ จริงๆอะเราชอบลิป ของเขาอะหลายสีมาก เพราะว่าเนื้อเราว่าเนื้อแบรนด์เนี้ยดีโรมาแล้วก็ราคาแบบไม่ได้แพงเกินไปอะตอนนี้พีมันก็ประมาณแบบ อันนี้คือเราพีมานะ ตอนนั้นเราซื้อมานานแล้วแหละ เราพีมาอยู่ที่แท่งละประมาณสองสามร้อย เราเราถือว่ามันโอเคนะ คุณภาพดีอะ มีความติดทนประมาณนึง แล้วก็เนื้อไม่แห้ง ก็อย่างที่บอกมันเป็นเนื้อ velvet อะแบบเกลี่ยใช้มือเกลี่ยได้ smooth ชอบ สีต่อมานะคะก็คือจะเป็นของ Bobbi Brown สี Cranberry นะ เราชอบลิปรุ่นนี้เพราะว่าคือเหมือน ส่วนตัวแล้วอะต้องบอกก่อนว่าเราอะไม่ได้ชอบลิปที่มัน matte เกินไป เพราะว่าเป็นคนที่ปากแห้งแล้วก็เหมือนตกร่องอะมันเป็น มันเป็นแผ่นปากเลยอะซึ่งมันมันดูไม่มันดูไม่โอเคมากๆ ก็เลยจะไม่ค่อยชอบลิปที่เป็นเนื้อ matte แต่ก็มีบ้างนะตอนที่กระแสแบบเนื้อ matte มันมาแรงมากๆ อยากแบบอยากทาแล้วแบบสวยกว่าคนอื่นเขาก็เลยไปลองซื้อมา สรุปก็คือเหมือน มันก็ไม่ได้ใช้มากขนาดนั้น เพราะมันไม่ตอบโจทย์ปากเราไง เออมาพูดถึงตัวนี้ก่อน อันเนี้ยมันเป็นสีฮิตอยู่แล้ว สีแคนเบอรี่คือแบบ มันเป็นสีที่เขาขายดีมากๆอะนะ อันนี้ก็สวอตสีเป็นแบบนี้ คือรู้สึกเหมือนเขาอะจะขายดีจากการที่ โพนี่อะเอามาทำเอามาทำลุคแล้วทาคือลุคนั้นคือมันสวยมากจริงๆอะแบบ ใครเห็นก็ต้องอยากได้อะโอเคเรามาลองสวอตบนปากกันเลยดีกว่า ทาบนปากสวอตบนปากคืออะไร ดูดิ มันเป็นแดงที่แบบมันเป็นแดงก่ำๆเหรอจะจะอธิบายยังไงดีมันเป็นแดงแบบ ก่ำๆที่สวยมากอะ แบบยิ่งทายิ่งสวยอะทาบางๆอย่างที่เราเริ่มทาชั้นแรกอะมันก็คือให้ลุคที่แบบใสๆ อาจจะไม่ได้ใสขนาดนั้นแต่ก็มีความใสๆแต่พอแบบทาซ้ำๆๆๆไปอะมันเป็นแดงแบบ สวยอะดูแบบดูเป็น ดูสวยอะไม่รู้จะพูดยังไงแต่สวยเราก็ชอบเวลาแบบวันไหนไม่รู้จะทาลิปสีอะไรดีแล้วจะออกไปข้างนอกอะก็หยิบสีเนี้ยมาทาแล้วก็จบออกไปเลย แบบไม่ต้องคิดอะไรอะเนี่ยสวยสวยจริงๆมันก็คงมันก็สมควรแล้วอะที่จะขายดีอะนะอันเนี้ย แท่งต่อมาก็ยังคงเป็นของ Bobbi Brown อีกนะทุกคนก็คือเป็นลิปรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น Crush Lip Liquid Lip อะเออ ที่แบบเห็นหลายคลิปคือเราใช้สีเนี้ยบ่อยมากแบบบ่อยจริงๆอะอันนี้คือสี Ginger Snap มันสวยจริงๆตอนแรกเรามองอะแบบ เฮ้ยทำไมมันดูนูดจังเราจะแบบทาแล้วตายไหมอะไรเงี้ยแต่แบบสุดท้ายกลับชอบคือมันมันทาแล้วมันแบบชมพู ชมพูมีความติ่งติ่งนูดชมพูอะเดี๋ยวลองทาให้ดู มันเป็นนูดน้ำตาลชมพูอะทุกคน เราชอบด้วยเนื้อด้วยแหละ เพราะว่าไม่ชอบ matte matte ไงชอบให้มันฉ่ำๆนิดนึงเนี่ยทาบนปากก็จะเป็นแบบนี้ สีมันก็สีคือมันก็ไม่ได้ชัดเวอร์ขนาดนั้นถ้าทาบนปากที่คนที่มีเหมือนพื้นปากสีเข้มอะเออมันก็จะได้ประมาณนึงเนี่ยอย่างเราอะเราขอบปากมันจะมีความคล้ำนิดนึงใช่ไหมมันก็จะเก็บไม่หมดเท่าไหร่ก็ ยังไงก็แนะคือแนะนำว่าให้แบบเหมือนใช้แป้งหรือคอนซีลเลอร์กบๆบริเวณขอบปากนิดนึงอะไรเงี้ยมันจะได้ทาลิปแล้วสวยขึ้นแต่ถ้าใครปากแห้งมาก ก็ควรทาลิปมันก่อนนะคะเพราะว่าถ้าทาคอนซีลเลอร์หรือรองพื้นกบบริเวณขอบปากเนี้ยมันจะทำให้อาจจะทำให้ crack แบบแตกๆได้อะไรเงี้ยก็ต้องระวังนิดนึง แล้วก็พอทาอันนี้เสร็จใช่ปะบางทีเราก็จะทาแบบเหมือนเกินขอบปากนิดนึงอะให้ให้ปากเราดูใหญ่ขึ้นนิดนึงดูฉ่ำๆอะไรเงี้ย มันก็สวยดีน่ารักดีอะไรเงี้ย แล้วก็ ปกติเราจะทาลิปสีนั้นกับ สีนี้รุ่นเดียวกันนะคะแต่ว่าเป็นสีนี้อันนี้เป็นสี โคโกโกโก้ เออ เป็นสีโกโก้อันเนี้ย แบบทับตรงกลางปาก เพื่อเพิ่มมิติมากขึ้น จริงๆจะทาสีอะไรก็ได้แต่ว่า เออ เราชอบสีนี้ที่มันเป็นเหมือนออกน้ำตาลนิดนึง อะไรแบบเนี้ย เพราะว่าข้างนอกมันเป็นนูดน้ำตาลไง ข้างในก็เลยเหมือนอยากให้มันเข้มเข้าไปอีกอะ เหมือนเป็นการไล่สีอะ สวยมากแบบดูดิสวยจริงๆอะ เนี่ยเดี๋ยวเราจะทาให้ดูเลยในปาก สวยเนาะ ปากดูแบบ มีอะไรมากขึ้น ดูดิ จริงๆสีเนี้ยทาเดี่ยวๆก็สวย เดี๋ยวเราจะขึ้นภาพตอนที่เราทาเดี่ยวๆให้ดูแบบ เฮ้ยมันสวยจริง มันตอนแรกเราคิดว่าสีน้ำตาลเนี่ยจะไม่ค่อยเข้ากับเรา แล้วพอทาเฮ้ยมันมันได้นะ คือปกติเราจะชอบแต่งตัวแนวแบบเหมือนผู้หญิงผู้หญิงหวานๆนิดนึงอะไรเงี้ย แล้วพอวันนั้นเราลองใส่ เป็นชุดเดรสกระโปรงอะแล้วทาอันเนี้ยอย่างที่เราขึ้นภาพไปอะเอ้ยมันก็เข้าอยู่ดีอะมันก็แบบเฮ้ยมันได้ว่ะ ก็เลยแบบ ติดเลย ติดติดใน top สิบ ที่ชอบในตอนนี้เลย สีต่อมานะคะ ก็คือใกล้เคียงกับสีโกโก้เมื่อกี้มาก แต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นของ ทรี ซี อี อันนี้จะมีความแดงก่ำมากขึ้นมากขึ้นกว่าสีโกโก้ที่มันออกน้ำตาลเมื่อกี้หน่อย อันนี้ชื่อว่าสี ไม่แน่ใจว่าเราจะอ่านถูกไหมนะ Taupe เหรอ เนี่ยเราจะขึ้นชื่อไว้ให้ เออ มันจะออกสีแบบ เป็นแดงๆก่ำๆ คือคล้ายเมื่อกี้มากแบบมากๆเลยอะแต่เมื่อกี้มันจะแบบเป็นเนื้อฉ่ำๆกว่า อันนี้จะเป็นเหมือนเนื้อเวลเวต จะมีความแห้ง กว่าเมื่อกี้นิดนึง เพราะเมื่อกี้มันฉ่ำเลยถูกปะอันนี้จะแบบเป็นเวลเวตอะแต่ว่าเราก็ชอบเนื้อดีอยู่ดี แต่ว่าข้อเสียคือ ข้อเสียของลิปรุ่นนี้เลยนะของ ที ซี อี คือมันไม่ได้ติดทนมาก แต่เราเราก็ชอบอยู่ดีอะแทบจะเป็นลิปแบบของ ที ซี อี รุ่นที่เราชอบที่สุดเลยอะเพราะว่า อย่างที่บอกว่ามันไม่ matte ลิปที่มันเป็นแท่งหมุนๆของ ที ซี อี ส่วนใหญ่อะมัน matte มาก matte แบบ matte มากๆไอ้รุ่นที่มันไม่ matte อะมันก็มันก็ฉ่ำเกินรุ่นเนี้ยนึกออกปะก็คือก็คือชอบเนื้อรุ่นนี้ที่สุดนั่นแหละเออ ทาให้ดูที่ปาก จริงๆส่วนใหญ่เราไม่ค่อยทาอันเนี้ยเต็มปากนะ เราจะทาด้านในแบบเมื่อกี้แหละ ทานูดๆข้างนอกแล้วก็ทาสีเนี้ยด้านใน แต่ว่าอันเนี้ยทาเต็มปากก็คือสวย เดี๋ยวเกลี่ยก่อน เนี่ยด้วยความที่สีอะมันคล้ายกันก็จริงตอนสวอตอะแต่ว่าด้วยความที่เนื้อมันไม่ได้ฉ่ำเท่าของ Bobbi Brown ใช่ปะเวลาทาอย่างเงี้ย สีมันก็จะมีความตึบตึบกว่าในในแบบชั้นไม่กี่ชั้นอะไรเงี้ยมันจะออกแดงกว่าด้วยนะพอทา ถ้าถ้าดูดีๆอะเออไอ้ Bobbi Brown เมื่อกี้มันจะออกไปโทนแบบน้ำตาลกว่าแต่มันก็คล้ายกันมากก็คือชอบสีโทนนี้แหละ ดูดิสวยเนาะ เนี่ยเราว่ามันดูเป็นแดงที่ ยังไงอะเหมือนทาเลอะๆแบบไม่ได้ตั้งใจอะทาเลอะๆทาเลอะๆแบบไม่ได้ตั้งใจมันก็ดูแบบ ดูสวยอะมันดูแบบ ไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่ว่ามันดูสวยสีนี้สวยมากทุกคนต้องไปลองอยากให้แบบไปลองสวัสดดูก็ได้ใครที่ไม่กล้าทาสีแดงเนี้ยเราว่าสีแดงเนี้ยโอแบบเริ่มทาโอเคนะเพราะว่า คือสีแดงมันมีหลายเฉดถูกไหม แต่ว่าแดงที่มันจะเหมาะกับเราอะมันก็ต้องตามหามันไม่ใช่ว่าแบบ เพราะว่ามันจะมีแดงติ่งส้มแดงติ่งชมพูหรือว่าแดงแบบแดงตรงๆก็คือแดงแดงไปเลยอย่างเงี้ยคือแล้วแต่คนว่ามันจะเข้ากับแบบไหนใช่ปะแต่อันนี้มันมีความแบบเหมือนติ่งน้ำตาลแดงๆกับก่ำนิดๆอย่างเงี้ยเราว่ามันมันน่าจะเข้าได้ก็เข้ากับทุกสีผิวนะเออแบบทาน้อยทามากก็แล้วแต่คนอยากจะทาแบบไหนอะไรเงี้ยแล้วก็ลองไปดูถ้าสมมติว่าใครกำลังตามหาแบบแดงที่ใช่อ่ะเออเราแบบแนะนำอันนี้นะลองดูอันตอนนี้ปากคือเริ่มแห้งมากแล้ว อันเนี้ยจะเป็น ต่อมาจะเป็นของ Etude นะคะอันนี้จะเป็น Shine Chic Lip Lacquer รุ่นนี้ อันเนี้ยเงาเงาแบบแบบอารมณ์อารมณ์เนื้อคล้ายๆแบบ Bobbi Brown ตัวเมื่อกี้เลยแต่ว่า ในเวอร์ชันที่ถูกกว่ามากแบบถูกกว่าเยอะเลยอันเนี้ย แล้วก็อันนี้จะเป็นสีแบบออกแดงๆนิดนึงนะคะเนี่ย เนี่ยโทนไคเดอร์อีกแล้วทำไม ทุกคนเป็นเหมือนเราหรือเปล่ามันต้องเป็นกันทุกคนแหละที่ซื้อแบบซื้อวนเนี่ยอยู่แต่โทนใกล้ๆเดิมต่างกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยพอทามาก็แบบรู้สึกเฮ้ยมันเป็น feel ที่ต่างกัน แต่คนอื่นก็คือดูไม่รู้เรื่อง เราจะทาที่ปากให้ดู นี่อันนี้เราจะชอบทาแค่นี้ทาแบบด้านในแล้วเกลี่ยเอา ไม่ไม่ทาเต็มปากเกินไปเพราะว่ามันจะมันจะเงาเกินอะถ้าเราแบบเหมือนทาในทาทุกวันวันใสๆอะไรอย่างเงี้ย ก็จะทาเป็น ตัวนี้ทาแบบทาง่ายๆอะอันนี้คือทาแบบทาง่ายๆสบายๆแล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าพวกส่วนใหญ่เนื้อชายส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยติดทนอยู่แล้วถ้าใครจะทาแบบอย่างเงี้ยก็ต้องพกเติมนิดนึงมันจะไม่ได้ติดทนเท่าที่เป็น matte หรือเป็น velvet อะไรพวกนั้นอยู่แล้วมันก็มันก็หลุดไปตามตามแบบ ระหว่างวันอะแบบเรากินนู่นกินนี่มันก็ต้องหลุดอยู่แล้วแนะนำว่าก่อนกินหรืออะไรอย่างเงี้ยเราควรจะ เหมือนเช็ดนิดนึงนะแบบเม้มกระดาษหรืออะไรก็ได้ให้ความเงาอะมันออกไปก่อนไม่งั้นเราก็เหมือนเรากินมันไปทั้งหมดถูกปะเราก็ควรจะแบบเม้มออกไปก่อนนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็เติมได้ไม่เป็นคราบ เราชอบเพราะว่ามันไม่ทำให้ปากเราแห้งแล้วก็สีดีแล้วก็ราคาก็ไม่แพงก็เลยชอบนะคะอันนี้ซื้อตอนที่แบบ มันเป็นหนึ่งแถมหนึ่งตอนที่เราไปเที่ยวเกาหลีอะคุ้มโคตรตอนนั้นคือแบบคุ้มโคตรตอนนั้นซื้อมา สีนี้กับสีชมพูที่อ่อนกว่านี้นิดนึงอันนั้นก็สวย เหมือนกันก็คือชอบลิปรุ่นนี้ถ้าใครปากแห้งก็ ลิปรุ่นนี้เราก็แนะนำเหมือนกันนะก็ก็ลองไปดูกันได้นะคะ ลิปแท่งที่แปดนะคะรุ่นต่อมาก็คือจะเป็นของ แม็ก อันนี้จริงๆอันนี้มันเป็นลายแบบแพ็กเกจของตอนตรุษจีนปี สองพันยี่สิบ ก็คือปีนี้เนี่ยแหละมันก็เลยเหมือนมีลายอะไรที่แบบ มากกว่าลิปแม็กทั่วไปที่มันเป็นสีดำมานะอันนี้เป็นสี Ruby Woo ซึ่งเป็นสีที่แดงในความรู้สึกเราอะมันมันเป็นแดงตรงอะมันเป็นแดงที่แบบอันนี้คือแดงไม่มีไม่ติ่งชมพูไม่ติ่งส้มในความรู้สึกเรานะมันเป็นแดงแบบแดงเลย ซึ่งอันนี้เราได้มาเป็นของขวัญไม่ได้ซื้อเองตอนที่เราได้สีแดงนี้มาเราก็แอบคิดในใจนิดนึงว่าแบบ เฮ้ยจะทาได้เหรอวะแบบแดงคือปกติเราไม่เคยทาปากที่มันเป็นแบบ แดงแบบแดงสว่างอะแดงแบบแดงเลยอะไม่ไม่เคยทาปากสีแบบนั้นก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันมันน่าจะไม่ค่อยเหมาะกับตัวเราเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ก็เฮ้ยลองเอามาทาดู เฮ้ยสรุปมันสวยว่ะมันมันได้อะแบบ คือเรายังไม่กล้าทาเต็มปากขนาดนั้นแล้วก็ทาแบบ ด้านในแล้วเกลี่ยเอาอะมันก็คือสีมันชัดอยู่แล้วมันมันเป็นเนื้อแมทด้วยมั้ง ใช่มันเป็นเนื้อแมท เนี่ยเราจะลองสวอตให้ดู ดูสิมันเป็นแดงแบบ แดงจริงๆอะ เนี่ยเราจะทาที่ปากให้ดูด้วยนะ เราจะทาแค่นี้แล้วใช้มือเกลี่ยเหมือนเดิมเพราะว่าถ้าทาเต็มปากมันก็น่าจะเอะอะเกินไปถ้าจะแบบทาทุกวันหรือแบบ หรือจะใช้ในชีวิตประจำวันแบบขนาดนั้นอะเรายังไม่กล้าทาแบบแดงขนาดนั้นเพราะว่าตาเตออะไรมันก็ไม่ได้แต่งด้วย แต่จริงๆแล้วมันก็น่ารักนะที่แบบว่าที่ยังไงอะที่เหมือนแบบ สาวเกาหลีบางคนที่เขาไม่ได้แต่งตาเยอะแล้วก็เหมือนทาแบบฟาดปากแดงไปเลยอย่างเงี้ยมันก็มันก็น่ารักไปอีกแบบนึง เนี่ยมันก็จะได้เป็น อุ้ยโอ้ เลอะเลอะจากการมือเกลี่ย เนี่ยมันก็จะได้เป็นแบบนี้ทุกคนมันดูแบบเฮ้ยหน้าดูสดใสแล้วมันทำให้หน้าผิวผิวสีสีผิวเราอะพูดไม่รู้เรื่องแล้วเอาใหม่มันทำให้สีผิวเราอะหน้าเราดูดูสว่างขึ้นดูขาวแล้วก็ ดูมีความสดใสมากขึ้นอะ ก็เลยเริ่มชอบสีนี้มากขึ้น เพราะว่าถ้าซื้อแบบได้มาแล้วมันไม่ใช้มันก็เสียดายปะ เนี่ยสวยสรุปสวยเฉย กลายเป็นแบบชอบเฉยเลยทำให้หน้าดูสดใสแล้วก็ดู ดูสว่างขาวขึ้น ชอบนะคะ แต่ว่าไม่ชอบตรงที่มัน matte แค่นั้นแบบ matte นิดนึงอะไรเงี้ยไม่ค่อยชอบตรงตรงที่มันเป็นลิปเนื้อ matte ขนาดนั้น แต่ว่า ก็ทาลิปมันทาอะไรไปได้ ต่อไปเหลืออีกสองสีสุดท้ายนะคะสองสีสุดท้ายจะเป็นสีโทนส้ม ซึ่งก็คือลิปของโรมานอีกละอันนี้ แต่ว่าจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งอันนี้จะเป็นรุ่น Juicy Lasting Tint เราเราชอบรุ่นนี้กว่ารุ่นนั้น เพราะว่า เหตุผลเดิมอีกแล้ว เพราะว่ามัน มันฉ่ำกว่าไม่ matte เท่าตัวนั้น ที่เป็นเนื้อ velvet อะนะ แล้วตัวนี้เป็น tint ที่แบบ เนื้อดีอะแล้วก็กลิ่นหอมด้วย ชอบอะชอบลิปอันนี้มากจริงๆมีหลายสีมากเลยนะ แต่ว่าไม่รู้มันหายไปไหนอะ โอ้เศร้าอะมันหายไปไหนไม่รู้แต่ว่าอันนี้ อันนี้ยังเป็นสีเดียวที่แบบยังอยู่อะไม่รู้ว่าใช้แล้วแบบมันหายไปไหนอะ เศร้านิดนึงแต่ว่าชอบชอบมากๆ แนะนำรุ่นนี้จริงๆ เนี่ยทุกคนทาทาออกมาแล้วก็จะได้เป็นจะได้เป็นลุคแบบเนี้ยเห็นปะอันนี้จะเป็นเนื้อแบบสีออกส้มๆชมพูชมพูนะ คือในความรู้สึกเราอะเนื้อมันไม่ได้เป็น น้ำเหลวๆขนาด tint คือ tint บางบางบางยี่ห้อเนี่ยมันจะเป็นน้ำเหลวๆเลยแบบ อย่างเช่น tint ของอีตูดี้อะที่มันจะเป็นแบบมันจะเป็นน้ำไปเลย แต่อันเนี้ยมันมันมันไม่ใช่น้ำเหลวๆขนาดนั้นอะเออก็เราเราก็เลยรู้สึกว่าชอบอันนี้แล้วก็เกลี่ยง่ายแล้วก็สบายผิวสบายปาก แท่งสุดท้ายแล้วทุกคน อันนี้เป็นของ Holika Holika นะคะ มันธรรมดามันจะเป็นอย่างนี้ แต่อันนี้ไม่รู้เราไม่แน่ใจว่ามันเป็นรุ่นเดียวกันไหม แต่ว่าจริงๆชอบทั้งสองรุ่นนะ แต่ว่าอันเนี้ยชอบมากกว่า เพราะว่าชอบสี นี่มันมันติดทนเหมือนกันนะ มันโอเคเลยเหมือน มันเป็นอารมณ์เหมือนลิปมันที่มีสีชัด สำหรับเราอะมันเป็นลิปมันที่มีสีชัด อันนี้คือสี Skin Brick อันเนี้ยชอบมากซื้อให้ตัวเองแท่งหนึ่งแล้วก็ซื้อให้น้องแท่งหนึ่งเพราะว่าน้องสาวเป็นคนชอบทาลิปออกสีส้มๆอยู่แล้ว แต่มันยังไม่มีส้มออกที่ออกน้ำตาลนิดนึงอะไรเงี้ย ก็เลยซื้อมาให้มันมันก็ชอบเหมือนกันนี่เราทาให้ดู ดูดิสวยอะ เนี่ยมันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เป็นแบบสีส้มอิดๆตามสมชื่อเขาอะมันก็เป็นสีที่แบบทาแล้วก็น่ารักดีแบบเปลี่ยนเปลี่ยนบ้าง ไม่ใช่ว่าทาแต่แบบแดงชมพูอย่างเดียวอะไรเงี้ย เพราะว่าถ้าจะให้แบบทาส้มจ๋าไปเลยอะในความรู้สึกเราเรา เราเราว่าเราเอาไม่ไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่อะไรเงี้ย ก็เลยลองแบบส้มอมน้ำตาลบ้าง ส้มติ่งชมพูอารมณ์ประมาณเนี้ยค่อยๆแบบแผ่ไปเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นอีกสีหนึ่งที่ชอบนะคะ ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ติดตามเดียด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างได้นะคะ วันนี้ก็ ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย